สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพามาดู ห้องคอมของลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้าสั่งประกอบคอมเทรดหุ้น 24 หน้าจอนะครับใช้คอมพิวเตอร์ 2 เครื่อง เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานคร่าวๆกันนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่คือพร้อมการเก็บสายไฟอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานกันนะผมว่า 2 คอมพิวเตอร์ เราต่อสายไฟยังไงแล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยมันต้องใช้งานประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับนี่นะครับ ก็จะมี ขาตั้งและ4จอนะครับผม 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24นะครับ1เครื่องจะคุม12หน้าจอนะครับผม1เครื่องคุม12หน้าจอ1เครื่องคุม12หน้าจอนะครับอ่ะ ผมจะให้ดู หน้าจอนี้นะครับ เปิดเข้ามา ผมจะลองขยับให้ดูนะครับ ปาดไปซ้ายนะผมด้วยเมาส์ตัวเดียวนะครับปาดไปซ้าย นี่ครับ ไปนู่นเลย ฟืบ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 มานี่นะครับด้วยเมาส์ตัวเดียวนี่ครับ นี่ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหรือว่า1จอ เราจะแบ่งการใช้งานเป็นอย่างละครึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับแบ่งเป็น1จอ2โปรแกรมก็ได้หรือว่า เราจะแบบ แบ่งเป็น4ช่องก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เวลาเราดูกราฟนะครับ ปึ๊บ ลากลงมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ ก็จะ ทำงานได้อย่างอิสระเลยนะครับ นี่คือ เครื่องคอมนะครับอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็พวกสายไฟต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น การ์ดจอ Quadro นะครับผมเพื่อคุณภาพในการแสดงภาพนะครับ1การ์ดจอเสียบ4จอนะครับผม4 4 4แล้วก็ด้านบนอีก2นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ก็ เป็นใช้อีกเครื่องหนึ่งคุมเหมือนกันนะครับ นี่ คุมเหมือนกัน1เครื่อง คุม12หน้าจอนะครับ โอเคครับถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ ทักมาปรึกษาได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ พร้อมการตั้งค่าอย่างดี มีบริการหลังการขายมี service ติดตั้งถึงที่ในเขตกทม นะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลย นี่อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเก็บสายรวบไว้แบบนี้นะ ฟืบ แล้วเราก็ จะรวม 3 ขาตั้งนะครับ ก็คือจะ มัดไปอยู่ในพวงเดียวตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนข้างหลังจะดู เรียบร้อยครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกสายไฟหน้าจอนะครับไฟหน้าจอ นะครับ ด้านหลังส่วนใหญ่จะค่อนข้างโล่ง เรามองข้างใต้แบบนี้นะครับ แทบจะไม่มีสายไฟเลย นะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็น จะกองอยู่ตรงนั้นอีกหมวดหนึ่งนะครับแถวตรงนั้น นะครับโอเคด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของ การติดตั้งการ์ดจอ การติดตั้งหน้าจอนะครับ ก็ตอนนี้ครับ มี 4 จอ ตัวนี้ 4 จอ ตัวนี้ 4 จอนะครับ ก็คือจะเป็น mini DisplayPort นะครับ แปลงออกไปเป็น HDMI นะครับ แปลงออกเป็น DVI อันนี้ก็แล้วแต่ พอร์ตของหน้าจอที่เรารองรับนะครับ ก็เลือกให้มัน match กัน ทีนี้เราก็จะไปตั้งค่าตัวหน้าจอนะครับยิ่งเครื่องนี้สามารถต่อ เพิ่มได้อีกถึง 2 หน้าจอนะครับ ตรงนี้